สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ป้าอรก็ยังทำงานอยู่นะคะเนี่ย ซ่อมหัวตะไคร้พ่อแม่พี่น้อง หัวตะไคร้โลละห้าบาทเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่
ดังสูงเอ๋ไปบอก แก่ ไม่ค่ะ
กินยังกับบอกแจวดิ
เอ๋ค่ะ เจ้าบอกบ่ว่าจะมีหญิงผู้ชายคือกัน เอาอยู่ใส่ละเกะบ่วงอีก
ค่ำมืดเปิดตาแล้วก็ยังมาแล้วงานก็ได้
ก็แล้วแล้วบ่ได้นี่ เป็นโต
อืมนักออกเลยจ้ะ
เนี่ยพอ
เอามักซิดาไปส่งเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นพาสร้างตะไคร้ เฝ้ามาเอาตะไคร้บัดนี้ไปให้เพิ่นบัดนี้ ตะไคร้โลละห้าบาท ตอนก็ ไปตัดมาค่ำแล้วละมืดแล้ว ตอนนี้กำลังซ่อม สอบก็สิไปส่งเพิ่น
โอ้ยเจียวหมกพริกสด ปลาแดก โต บ่ได้เฮ็ดอันนั้น ตำแจ่ว
ใส่กระเทียมมานี่
ครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซ่อมตะไคร้
บ่ใส่หอมบัว
เรียบร้อยนะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เอฟ ซี
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจะบ่ฮู้ว่าสิใส่ได้หรือบ่ได้เด้อนี่
สุดยอด
แต่เพิ่นก็
โอ้ยสุดยอดเลย
สิเบิ่งอีกรอบหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าอรก็ยังบ่เคยจักเทื่อ
เออ
กับลาบปลาตองนะคะ
อืม แล้วแต่เพิ่นสิให้จักบาทก็ได้ ครั้งแรกครั้งแรก เก็บเก็บตะไคร้ขาย
อ่าถ้าใส่ถุง
กิโลละห้าบาท
แต่ว่าเขาเจ้าฟังอีหยังถือก็ได้
<laughs> เอ้าก็เว้าปันเพิ่นฟังก็สิเป็นหยังแม่ เออ สิให้เว้าโลละไหร่ซั่นน่ะ <laughs> เว้าโลละจักบาทคุณแม่ ก็บ่ได้ดูถูกเงินห้าบาทได้นี่ เออ สาวเอามักซิดาไปส่งเพิ่นแล้วเพิ่นอยากได้ก็ลิ้วมาตัดให้เพิ่น เพิ่นสั่งเป็นกระสอบพุ่นน่ะ แต่ว่าอั่น ป้าอรตัดได้ส่ำนี้
เอามีดไปพามะเขือ
พยามนั้นบอกบ่ขาย
ฮะ
พยามนั้นบอกว่าบ่ขายบ่มี
บ่เพิ่นเพิ่นคือจั่งเพิ่นแบบตะลุโตนเพิ่นน่ะนะแบบว่าเพิ่นเพิ่นอยากได้แฮงอะนะลุโตนเพิ่นก็เลยเออ ก็ลองเบิ่งหั้นนะบ่ลองก็บ่รู้เนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิตัดให้เลาใหม่บัดนี้สิเอางามๆมื้ออื่นนี่มื้อนี้เอาไปส่ำนี้ซะก่อนให้เลาไปขายซะก่อน อืม ก็สิได้อยู่ดอกประมาณกากาเบิ่งก็สิได้ฮอดสองสามโลอยู่ละมั้งนี่ ดีบ่ดีก็สิได้หลายกว่าอยู่วะ
อันนี้ก็นี่จะเอาไปได้มันขึ้นเล่นอยู่เนาะ
อีพวกอันนี้พวกเรากิน
ไปจานได้เลย
เออใส่จานเลย
ข้าวนี่ปลา ตัดตองสิกินหนัก
พูดถึงว่าตัดตะไคร่นี่ก็แป๊บเดียวได้แม่ คอย คอยได้ยินแม่ใหญ่นั่นเราบอกว่า มีดก็ตัดตัดใบมันจวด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 แล้วงัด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 เอาเลยข้อยก็เฮ็ดแบบเล่าล่ะ ข้อยก็ไปเฮ็ดแบบเล่าแนะนำมันละบัดนี้ มันก็ค่ำมืดคือว่าเนาะมันคล้ายๆร้อน
อากาศมันร้อน
อืมอากาศร้อน ยุงก็หลายบัดนี้โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมได้ซ้ำนี่ล่ะเพิ่นสร้างกระสอบกระสอบหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าป้าออนเฮ็ดให้เพิ่นได้ซ้ำนี่มื้อนี้ มื้ออื่นจังว่าใหม่เนาะค่ะเนาะ เออสิจัดหนักจัดเต็มให้แล้วมื้ออื่นนี่
รู้งามแท้มีแต่หัวงามๆ
เออ เออ
นี่เด้ออันน้ำซุป
เพิ่นเอาไปอันนั้นไงไปมัดใส่อันนั้น เขาเจ้าเอาไปมัดใส่อันใบมะกรูดข่าอีกทีนึงเออ
อืม นี่
ตะกร้าบักใหญ่นึง
นี่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าออนก็จะไปส่งเขานะคะเขาก็จะ ไปทำใหม่เนาะ
กินข้าวกันเลยวะค่อยไปส่ง
แมนแต่สิกินข้าวสักวันตัว
เออ ไปแล้วแล้วไปกินข้าวบัดนี้
โอเคนะคะเนี่ยก็จะได้ประมาณสามสามโลได้นะมั้งเนาะแม่มเนาะ
น่าสิได้อยู่ดอก
โอ้ <laughs> งานสบายสบายนะคะ ทีนี้จะได้ปลูกแล้ว
มาเด้ อ
จะได้ปลูกแล้ว ปลูกตะไคร้แล้ว
พูดก็มาแล้วบ่
มาแล้ว
ไม่ใช่
ปลูกตะไคร้ทั่วอาณาจักรแล้วเพราะว่าหัวตะไคร้นะคะ
ที่นี่ไปแต่นอเอาพัดลมมานี่ล่ะ
โลละห้าบาทนี่ก็ป้าออนว่าเยอะอยู่
มาเด้อมาเด้อ
ถ้าเราตัดตัดเป็นเนาะตอนแรกๆก็ยังว่า ก็ตัดง่ายอยู่ เสียอย่างเดียวมันมืดค่ำแล้ว เอาฝรั่งไปส่งเขาเขาก็บอกว่าตัดให้หน่อย เขาไม่มีตะไคร้ไปตลาด มันเอาไปถ้ากินนั่น
มีดอกในองค์อันยังมีอยู่เอาไปให้มันเบิดโลด
อืม บอกว่ามันอันไหนนะมันสับ
บ่อ๋อมันสับหัวมัน
เออ ใส่บ่ได้ เพิ่นเอาต้องเอาแบบจังสีนะ
อืมอืมอืม
เพิ่นจะซื้อมา โอเคค่ะขอบคุณเด้อดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ถือว่าโอเคแล้ววันเนี้ย ภารกิจจบสิ้น อืมไปแฮม เอาพัดลมให้ยายให้ยายหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ